สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาติดตามในทางตำลาวพอลลี่นะครับสองช่องคือเก่าเด้อนะครับ มีช่องหมารวยปันโชคแล้วก็แม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับก็ฝากติดตามไว้สองช่องทางเด้อนะครับพี่น้อง FC อ่ะแม่ตุ้ยสวัสดีอันพี่น้อง FC นะครับ
จ้าหวัดดีพี่ FC ทั้งหลาย
<laughs> นะครับแม่ตุ้ยเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังทำเนาะนะครับก็ฝึกเฮ็ดฝึกทำแต่ส่วนเว้าเก่งนะครับ พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นไดพอลี่เล่าให้ไปงวนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวนะเนาะ
ครับ ไว้ให้เพิ่นเบิ่งเองเรื่องจับคู่นี่บ่สู้หมอรวยไว้ให้หมอรวยจับดีกว่า
นะครับ
เพราะว่าเจ้าของจับคู่ก็เอาจับแบบมองเห็นด้วยปากกาคือจับแบบเอาตัวสีแดงใส่กัน
ตัวสีแดงรออธิบายพี่น้องเพิ่นนะพ่อ
ครับ ตัวสีแดงนี่เป็นลายตั้งกับลายนอนครับลายตั้งกับแบบนี้ลายนอนกับแบบนี้ครับ
นะครับ อันนี้พอลี่ตัดเองแบบนี้นะครับ
ครับครับ
พี่น้องมาแบบพอลี่ก็ถ้าตัดแบบนี้สิบ่ได้หลายคู่เด้อพอลี่
อืม
แม่นบ่
ครับครับ
ก็สิได้91 94 12 42เนาะ
ครับ
ก็สิได้ประมาณอยู่4คู่นะครับ แต่ว่าหมารวยจะตัดชุดเตรียมให้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องสิไปเบิ่งว่าพอลี่เพิ่นสิให้เน้นตัวใดหมารวยสิเบิ่งประกาศให้เนาะ
ครับ
นะครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับแนวทางก็ช่วงนี้กำลังปรับปรุงสูตรคำนวณเฮาสูตรถอดรหัสเฮาดีๆเนาะเลยเนาะ
ครับครับ
ยังมีเขาไม่หลุดอยู่นะครับ
ครับครับ
แต่ว่าพี่น้องบ่อยากพลาดโอกาสดีๆนะครับก็ฝากตัวนี้มาประกอบเนาะ
เออแม่นแม่นครับแม่น
ชุดนี้มาประกอบกันนะครับ เอาลองมาประกบกันดูว่าผมสิยกตัวนี้นะครับ พอเรียกเอาตัวน้อยอย่างเข้ามาว่าอย่างเข้ามาอีกมาซื้อกันเนี่ยนะครับเนี่ยเขามาประกบใส่กันว่าเลขเพิ่นตัวใดมันเข้ากันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ชุดร่วมน้อย
เลขของลาวพัฒนามันไปตรงกับไอ้ชุดบนให้ชุดล่าง
นะครับ
นี่81
มันได้จับง่ายขึ้น
เพราะว่าพอลี่เนี่ยอันนี้เขาดีเด้นะครับ
อ๋อ
ตามหลายเบิ่งมาหลายงวดแล้วนะครับชุดนี้เขาดีนะครับ แต่ว่าอันนั้นกำลังเป็นสูตรเป็นถอดรหัสกำลังปรับปรุงให้มัน
ครับครับ
ดีขึ้นเนาะ
กำลังปรับปรุงครับ
แต่ว่าตัวนี้อยากอยู่โตแล้ว
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นปรับปรุงอยู่ตัวมาแล้ว
มันอยากอยู่โตแล้วเนาะนะครับ
อยู่ในหันมันก็มีแต่ 48 18
แล้วนี่เขาก็เบิ่งเอานี่แหละเห็นว่ามันได้เข้ากันนะในชุดเนี่ย
มีอยู่เด้
นี่หลังว่าไอพี่น้องจับคู่ตัวนี้ใส่กันมันที่ลดได้หลายเติบลดจำนวนตัวเลขลงไหมพอลี่เอาพอลี่จะโชว์ได้ป่ะเนี่ยเอาตัวใดพอลี่ให้มานะครับเอาโชว์ได้พอเอาวันนี้นะเอานะก็มี981เนาะครับ452นะครับ
ครับ
เป็นเลข6ตัวของพอลี่เนาะ
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวก็จะมาจับคู่ให้นะครับ ว่าเป็นตัวใดแน่ในงวดนี้นะครับสำหรับ
จังพญาลีจับคู่นี่สิจับตัวแดงครับเบิ่งง่ายๆโลด
ผักบุ้งบ่
ครับ
มีจังซั่นดอก
ผมบอกว่าท่านปูแล้วแม่มีวะ
สิปลาบ่สุกไหม
เด้
มันบ่มีเด้
มีผักอีหยังบ่ซั่นดอก
ขึ้นฉายแล้วมันเอาบ่ค่ะ
ส่วนผักจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่ง
หาเรียกเอาดอกขึ้น
เก็บเพิ่นก็มาหาซื้อผักซื้อหญ้าเนาะ
ว่าเพิ่นมีผักเอาผักบุ้ง
ถ้าผักบุ้งสนงาม
บ่มี มันบ่ขึ้นดอก
ลงเลยพ่อนะครับ นี่เราพี่น้องเอ้ยเงินขอหลายทางของพอลี่
สิเอาหยังเอาบักฮวงมันเอาบ่
วันนี้ก็จะขายหุ้งไปกว่าแล้วเนาะพอลี่เนาะ
บักนาวบ่มี
ครับครับ
เรื่องยังกระขายนั่นนะครับคนขยันนะครับ
นาวมันก็บ่ มันบ่ทันมีน้ำดอกใช่บ่ฮะ
มะนาวก็จะมีน้ำ
มันนั่น
เบิ่งเอาโลด
อยากได้ผักบุ้งมันบ่มี
น้อยอยู่
คือบ่หาเก็บไว้น้ำสา น้ำสาก็บ่มี
นี่พอได้เนี่ยก็บักหุ่งบักนาวล่ะ
อ่ะ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งหมอรวยกับแม่ตุ้ยตัดเลยนะครับ ตัวเลขนะ ตามนี้นะครับ
วันที่ปู่ตาย 12 เนาะ
เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวหนี นั่งถ่าก่อนคราวเดียว
อย่าฟ้าว
เอาพี่น้องมีบ่ 12 มีตัวนี้ เอาพอลองเบิ่งพี่น้องเลขลาวนะครับ ลาวเย็นนี้ 12 ฝากไว้นะครับ
เสียงแว่วบ่เนาะ อัน
เออ
เอฟซีบางหนึ่ง
เมียเรามาว่าฟังว่าฝันว่าลูกหลานสาวตายเห็นบ่ เพิ่นวางซั่นเนาะนะครับ 12 ตัวเดียวแข็งๆ นะครับ ตามนี้นะครับ ผู้ใดมักเด้อนะครับ เลือกไปซื้อ 10 ตามลาวก็ได้ 12 เนี่ยนะครับ หมอรวยตัดให้นะครับ สูตรของพอลี่ ตัดสูตรทะแยง สูตรตั้งพร้อม ให้ครบทุกตัวเลย 94 95 92 84 85 82 14 15 12 91 42 ครบทุกตัวนะครับ ทั้งลายตั้งลายนอนลายแต่แข้งลายทุกลายเลยล่ะนะครับ หมายมาในนี่บ่หลุดเนาะ คือตัดให้ครบแล้ว พี่น้องมักตัวใดเด้อ ลองสอบถามพอลี่ว่าพอลี่จะให้เน้นตัวใด เอาพอลี่อยากให้เน้นตัวใดสิวงเด้อบัดนี้
ตัวเน้นนี่มัก 12 52 81
52 81 หมอรวยมีเด้อ 52
มี 52 81 ก็บ่มีนะ
81 ก็บ่มีเนาะ
แต่ 12
มักเอาพี่น้องเรียกเอาว่าซั่น
ครับ ครับ เพิ่นเรียกเอา
เอาพอลี่เขียนลงหั่นก็ได้นะ
เพราะว่าเพิ่น
บ่เขียนอะไร จับให้เบิ่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวจับเอาเนาะ
ครับ
เพิ่นจับคู่บ่คือกัน
เอามี 12 ไหม 12 ตัวเดียวมัน
มีแต่ 12
ตามอยู่ในนี่มัก
แต่ว่ามันเข้าอยู่ได้เรียกว่า
มักอยู่นี่มีไอ้ 12 52
52 เนาะ
กับ 8 81 นี่เลย
81
81
เอาสำหรับพี่น้อง หมอรวยตัดได้เท่านี้แล้วบ่มีทอพอลี่ดอก <laughs> ก็ได้ 12 ตัวเดียวนี่แหละ มักตัวนั้นก็เรียกเอาพี่น้องนะครับ ตามพอลี่ให้คือว่าล่ะนะครับ เอาให้โชคให้หมานสุขสุขคนสำหรับแนวทางตำลาวเย็นนี้เด้อนะครับ วันที่ 7 โชคหมานสุขสุขคน สวัสดีครับ
อันมันเข้ากันก็มีอันอีหยังนะ